ขยี้ตาส่องความแซ่บซ่า อุ้ม ลักขณา เปิดโพสต์เสิร์ฟทีเด็ดอึ๋มเต็มตาไฟลุกโชน แค่ยืนเฉยๆ แต่ damage ความฮอตฉ่าและร้อนแรงก็พุ่งแบบเต็มสิบไม่มีหักจริงๆสำหรับนักแสดงสาวตัวแม่ตัวมัมอย่าง อุ้ม ลักขณา ที่มักจะมีทีเด็ดที่ทั้งสวยทั้งแซ่บมาเสิร์ฟให้ได้ชมอยู่ไม่แผ่วไม่พัก อย่างล่าสุด วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 สาวอุ้มก็ทำเอาเหล่าแฟนๆ ต่างขยี้ตาชมความว้าวแบบหนักมาก หลังจากที่ได้อวดเซตถ่ายแบบชุดชั้นในแบรนด์ดังเผยให้เห็นไฟหน้าอวบอึ๋มและหุ่นเพรียวสวยเตะตา พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้สั้นๆว่า CK Girl เครื่องหมายสี่เหลี่ยม CK เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Calvin Klein งานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ที่ผ่านมาเห็นต่างกระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์สาดไฟลุกซูฮกทีเด็ดเผ็ดซีดของตัวแม่ ตัวมัมกันยกใหญ่เลยทีเดียว ลักขณาวัฒนวงศ์สิริ เกิดวันที่ 5 เมษายน พศ 2526 ชื่อเล่นอุ้มเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี 2 และระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและระดับประกาศนียบัตร หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหรือเดอะคอนเน็กมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรุ่นที่ 4 ลักขณาเป็นบุตรสาวคนโต มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าหันษาจึงวิวัฒนวงศ์หรือนิวเคลียร์เป็นนักแสดงเช่นกันและเป็นอดีตนักร้องจากวง G20 และน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์หรือจูเนียร์สมรสกับกฤษณะอมิตรศูนย์เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2561 และมีบุตร2คนเด็กหญิงภัควลัญชนอมิตรศูนย์ชื่อเล่นน้องดิสนีย์เกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน พศ 2562 และการ์ตูนบุตรสาวบุญธรรมที่เกิดจากสามี ปัจจุบันเธอและสามีของเธอได้เลิกรากันแล้ว